ตัวผมอ่ะเอออยากอยากจะลองแบบพิสูจน์ลงหน่อยก็เลย บอกกับโอชิเออเราจะลงที่ท่าช้างนะ โอชิก็โอเค และตอนนั้นเราก็ไปท่าช้างตอนนั้นผมอยู่ในยุคที่แบบ สภายังอยู่ตรงไอ้สภาโอดินซิตี้ โอเคผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูททำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง ที เค Shop ที เค Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่เอ่อแต่ว่าเป็นร้านที่ Phoenix ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายตูสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็เอ่อ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคา นะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไรถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มี ไม่มีแบบพี่ผมอยากผมผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรแต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม ที เค Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรไม่มีสูตรใส่มาที่นี่ได้นะครับผม กับ ที เค Shop
ตายแน่ สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน head rest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะเกราะทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิปหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหาย ลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข้โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึง
ไข่โป้ง
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักคนกันด้วยนะครับผมก็รับสู่ RickJuststar เช่นเคยนะครับผม ก็อยู่ในทุกวันพุธเช่นเคยครับผมทุกวันพุธเช่นเคยมาประจำขนาดนี้ในเล่าเรื่องริค นะครับผม ก็ในสัปดาห์นี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพราะว่าผมนะ ที่ผมอยากเล่าเรื่องนี้เพราะว่าคือหนึ่งอ่ะคือช่วงเนี้ยผมเริ่มกลับมาท่าช้างแล้ว จะว่าเริ่มกลับมาท่าช้างแบบเริ่มแบบจะมาจริงจังที่ท่าช้างแล้ว ถ้าอยากรู้สาเหตุสามารถดูไปย้อนดูได้นะผมเราได้ทำการตัดไว้ที่เรียบร้อยนะผมว่าสาเหตุที่ผมอยากอยู่ท่าช้างเพราะว่ามีบอกอยู่ในคลิปนะผม ส่วนวันนี้ว่าเหตุผล ทำไมเราอยากทำไมถึงแบบเออแบบชอบท่าช้าง ทำไมผมอยากอยากอยู่มากมันเอาง่ายๆผมให้เปรียบเสมือน บ้านหลังที่สอง นะครับ ต้องย้อนไปสมัยนี้เลยสมัยตอนที่อ่าตอนที่ผมยังอยู่ Top Five ใหม่ๆตอนนั้นผมอยู่ Top Five ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า Phoenix ตอนนั้นสร้างแก๊ง Phoenix อยู่ในช่วงที่แบบเดิมพันหาวอ และตอนนั้นผมอยากจะเอออยากจะเห็น feel อยากจะไปทำ roleplay ที่วอเขาได้ชวนแบบเออชวนแบบ เออเนี่ยมึงมีแก๊งลงไหมเห็นอยากลงอะ มีประเทศลงใช่ไหม เขาเลยเสนอท่าช้างเพราะว่าคือ คือผมอะไปเห็นในกลุ่มว่าเออพวกญาติเราอะไรพวกญาติอะไรเราประมาณเนี้ยเขาได้โพสต์แบบเห็นเออแบบอยู่ท่าช้างกันแล้วทีเนี้ยคือ ด้วยตัวผมอะเอออยากอยากจะลองแบบพิสูจน์ลงหน่อยก็เลย บอกกับโอชิเออเราจะลงที่ท่าช้างนะ โอชิก็โอเค และตอนนั้นเราก็ไปท่าช้างตอนนั้นผมอยู่ในยุคที่แบบ สภายังอยู่ตรงไอ้สภาโอดินซิตี้อ่ะ ไม่รู้นะใครเคยเล่นป่ะแต่อยู่ตรงประมาณตรงนั้นนะครับผม เมื่อก่อนอ่ะ ยังทันเลยครับ ตอนนั้นเป็นบ้านตอนนั้นน่ะเราโอ้โหแบบ เอาง่ายๆ ตอนเรามาใหม่ๆเฮียบ้านเราคือแบบเราเราเราแบบดีใจมากเลยเราได้บ้านครั้งแรกคือเราดีใจมากเลยเฮีย คือเราไม่ไม่เคยได้บ้านอ่ะตอนนั้นอ่ะผมผมนึกถึงสมัยนั้นมากเลยเฮียแบบ เราได้บ้านครั้งแรกเราดีใจไอ้เฮียแบบ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากคือตอนนั้นผมไปกับโอชิไปเฮียแล้วเขาต้อนรับแบบพวกลูน่าพวกอะไรอย่างเงี้ย เอาลุงว่าไงอะไรมาเนี้ย ตอนรับได้แบบไอ้เฮียแบบ ได้ดีมากเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีความสุขมากสำหรับญาติเราแล้วเพราะว่าญาติเราเยอะ ผมก็เลยไปลองลงอ่าลง Phoenix ตอนนั้นแบบคนเยอะมาก <coughs> ตอนนั้นเราฟาร์มเราช่วงฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มฟาร์ม จนไปสะดุดโอ้โหแก๊งที่ใหญ่สุดก็คือแก๊ง สโมกวีด ตอนนั้นคือแบบไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบโดน ใช่ว่าเกือบโดนเพราะผมไปกอดไอ้พวกไอ้นั่นอ่ะไอ้ เอ็น พี ซี ที่มันเป็น ใช่ว่าที่มันเป็นไอ้นั่นอ่ะ เหมือนเหมือนเขาไว้ตั้งอ่ะ ไอ้ไหนนั่นมันเป็นรูปปั้นในวันไอ้นั่นจะเป็นตอนช่วงวันลอยกระทงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เกือบโดนส้นเอาง่ายๆเกือบโดนส้นตีนเขาจะเอา มีง่ายๆผมจำได้เลยมีมีกับสโมกวีดอ่ะสามวันติดกับ Phoenix อ่ะมีเรื่องกับสโมกวีดสามวันติด ไอชามิดน่าจะหนักสุดตอนที่แบบมันเหม่อเหม่อกำลังตอนตอนฟ้าแล้วมันเหม่อแบบไปชนคนอ่ะโอ้โหไปชนเขาอ่ะ เขาจะเอาเรื่องไอ้เหี้ย เกือบโดนไหมล่ะไอ้เหี้ยแต่ลุงก็แบบ เขาไม่ได้อะไรนะลุงเป็นคนดีลุงลุงยังนี่เลยยังบอกว่าเออสู้ๆ Phoenix อะไรแบบเนี้ย แล้วแบบก็ยังอยู่ยังไม่มี story ก็ยังอยู่อยู่อยู่จนแบบ ด้วย feel ที่แบบน้องๆมันเปื่อยแบบหมดไฟ หมดไฟด้วยนะครับก็เลยยุบยุบไปช่วงนั้นยุบ Phoenix ไป แล้วก็กลับมาทำครอบครัวแต่ยังอยู่นะ กลับมาทำครอบครัวเสร็จพอในยุคในช่วงที่แบบ ช่วงที่แบบเออซาเวียเริ่มมาแล้ว แล้วก็ตอนนั้นมีเหมือนมี story กับ ซาเวียเนี่ยมั้งเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ขึ้นซาเวียตอนนั้นขึ้นว่า ระยำ is coming ตอนนั้นแบบตีจนแบบเออเนี่ยจะมีปัญหากันแล้วก็แบบ ก็เลยออก ออกประเทศ ตอนนั้นแบบเราไม่ใช่ว่าผมอ่ะไม่ได้เข้าท่าช้างมาประมาณหนึ่งเดือน แต่ยังแวะแบบเออให้รถให้ลูกอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นจริงจังหนึ่งเดือน ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเขาอัปเดตไปถึงไหนหนึ่งเดือนครึ่งมั้ง ใช่ว่าหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะผมแบบ ไม่ได้แบบเล่นนานมากเลยท่าช้างหนึ่งเดือนครึ่งเพราะผมไม่ได้แบบโอ้โหผมทั้งหาเมืองแล้วก็อยู่ training ถึง training แล้วเราหาเมืองเล่น ไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้ท่าช้างเป็นยังไงบ้างหรืออะไรบ้าง ไม่งั้นผมลืมท่าช้างไปแล้วแล้วแล้วก็กลับมาใหม่น่าจะตอนช่วง กลับมาก็ให้รถลูกให้อะไร แล้วก็กลับมาจริงจังก็ประมาณช่วงสองวันที่แล้ว นะครับผมกลับมาจริงจัง ใช่ว่าผมกลับมาจริงจังคือ ผมกลับมาคราวนี้เพราะว่าผมจะทำครอบครัวและผมจะมาอยู่ในในนี้ระยะยาว ใช่ว่า ไปที่ไหนอะผมไม่ค่อยมีความสุขหรอกเท่ากับที่เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยมันเหมือนแบบบ้านหลังที่สองของผม บ้านหลังที่สองของผมแบบ ใช้คำว่า มันไม่มีความเอาง่ายๆแบบไปที่อื่นไม่มีความสุขเท่ากับที่เนี่ยท่าช้างคือแบบ เรามองไปเราพอไปทางไหนก็เจอแต่ญาติเรา อารมณ์เหมือนอยู่เอาง่ายๆอารมณ์เหมือนอยู่ Top Five ครับแต่เป็น Top Five ที่แบบเป็น วี สอง เป็นแบบเวอร์ชันสอง มีญาติเราแค่เพิ่มเติมคือมีญาติเรามาถึงเขาจะมองประเทศนี้ไม่ค่อยดีหรืออะไรแต่ อารมณ์เหมือน feel เหมือน Top Five Top Five วี สอง เพราะว่าญาติเราอยู่ที่นี่กันเยอะมาก ห้าสิบด้วยมั้งประมาณ ห้าสิบหกสิบ ญาติเราอยู่ที่นี่กันเยอะมากพวก พวกที่เคยอยู่ Top Five อ่ะ มีอยู่เยอะมากนะผมเยอะมาก โหแบบ ที่ผมอยากเล่นเพราะเออญาติเราเยอะแล้วแบบเอ้ย เราก็แบบมีความสัมพันธ์กับประเทศนี้ เยอะเพราะว่าคือเอาง่ายๆเราเล่นมาเราเล่นไอประเทศ ท่าช้างแบบจริงๆก็ประมาณสองเดือนเต็ม สองเดือนนะครับผม แต่ว่ามีความสัมพันธ์โอ้โหที่แบบดีมาก นะครับ ใช้คำว่าคือเป็นประเทศหนึ่งที่ผมแบบ เล็งไว้นานว่าอยากกลับ และผมก็ได้กลับมาแบบทำจริงจังและคราวนี้ผมกลับมาง่ายๆแบบ กลับมาคราวเนี้ย เพื่อจะแบบทำครอบครัว ผมไม่ได้จะ feel แก๊งผมอยากทำครอบครัวเพราะว่าคือผมอยากจะแบบ เห็น feel อยากทำเออครอบครัวอีกครั้งแล้วผมจะแบบ เปลี่ยนระบบ Phoenix ใหม่ เปลี่ยนระบบ Phoenix ใหม่แบบหมดเลยนะครับผมที่แบบมันเคยผิดพลาดเลยนะผมจะเปลี่ยนหมดทั้งหมด เปลี่ยนแบบใหม่ทั้งหมดนะครับผมสำหรับ Phoenix เพราะว่าอย่างที่บอกผมว่าผมยังเหลือเวลาอีกโอ้โหผมเอาง่ายๆผมยังเหลือเวลาอีกประมาณช่วงอ่ะเดือนนี้อ่ะกรกอ่าพวกกุมภา มีนาเมษา พฤษภา มิถุนา เหลืออีกเจ็ดเดือน ผมมีเวลาเล่นแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเพราะว่าช่วงกรกฎาเนี่ยผมจะไปบวชแล้ว นะครับผมไปบวช โอ ซี นะครับผมเพราะผมมีเวลาแค่เล่นแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นนะ ใช้คำว่าเจ็ดเดือนเท่านั้น เจ็ดเดือน เวลาเล่นทำให้คุ้มค่าสำหรับ ครอบครัว Phoenix ที่กำลังทำอยู่เจ็ดเดือนนะครับผม แต่ว่าผมต้องทำให้เต็มที่สำหรับ Phoenix ที่ผมกำลังทำอยู่ แต่มาเอาง่ายแบบผมแบบแบบอะไรแบบใหม่หมดแบบ Phoenix ใหม่อะไรหมดเลยนะผมแบบ Phoenix ที่ผมจะทำเนี่ยคือแบบผมเปลี่ยนแบบผมเอาง่ายซ้อมมากขึ้นอะไรมากขึ้น เอาง่ายคือ เปลี่ยนอะไรใหม่หมด เพราะผมอยากพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคือผมแบบ ถ้าถึงคือผมแบบเออได้อยู่กับเขาแต่ถ้าถ้าแบบผมได้ทำเองอะไรมาเนี้ย มันจะมีแบบสุดอะไรสุดมากนะผมก็ ก็สำหรับนี้ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันพุธหน้าผม จบไปแล้วสำหรับเรื่องเล่านะผมไว้เจอกันพุธหน้าพุธหน้าจะเป็นเรื่องเล่าอะไร ก็ติดตามชมมันได้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันพุธหน้าบ๊ายบายกับผมไปแล้ว